สวัสดีค่ะ สแกนไลน์แล้วหนึ่งหมื่นท่านครับตอนนี้อยู่ในคอนเทนต์ยี่สิบชั่วโมง King Legacy อี พี สอง ผมก็ได้ผลหนวดดำมา เพื่อนติโคตรเท่ ตอนผม ไม่รู้จะทำไงดีสกิลทอนนันโด จะตายอ่ะ โอ้เจอวัยรุ่นขอผลดีตาสักก่อน อาซา ว้าวนี่มัน กระบูม ผมก็บอกไปว่า ขับบูม บูม
มากินข้าว กลุ่มด้วย
เออระเบิด
ร้านซื้อก่อนขาย
โอเค โอ้
กิน กำลัง
ระเบิด
กล้วยกันนะแม่ เออมากินกล้วยไหม กินกล้วยไหมหน่อยนะ
อามา จากนั้นผมก็ล่อง เรือ ไปด้วยกันกับเพื่อนฝูง บังมาแอบหลัง ชื่อกระปังนี่ไง ผมก็ได้ บัง เย่ คอนเทนต์ยี่สิบชั่วโมง ได้ ตอนนี้ผมก็ใช้หนวดดำอยู่เพราะมันฟาร์มดี ผมก็บอกว่า What I go What I go What go ดีเซิร์ต ที่ไหนนี่ก็พาผมมาที่นี่เฉยเลย แต่เฮ้ยตายจนตาย ก่อนนิดนึง หมดตังค์ไม่เคยใช้เลย ใช่ลูกของผมไปดูผลปีศาจที่ขาย เออ ยีราฟขาย เฮ้ยแมว หมด ทราย ทรายโคตรชอบสไปโน่ผมอยากถ่าย ครับ จากนั้นมันก็ระเบิด ก็จบแค่นี้นะครับคอนเทนต์ยี่สิบชั่วโมง ไว้เจอกันใหม่ อี พี สาม เจอกันใหม่ อี พี สาม